หวั่นทุเรียนหนอนรูระบาดทั่วไทย ช่วงนี้นะคะมีข่าวเยอะมากเลยค่ะ การที่มีทุเรียนหนอนรูเนี่ยค่ะจากภาคใต้ตอนล่างบางจังหวัดบางพื้นที่อะค่ะ ซึ่งเอ่อมันมีปัญหาทำให้ส่งออกไม่ได้นะคะ เมืองจีนเขาตีกลับมาก็มีเหมือนกัน แต่ประเด็นที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่เฉพาะลูกสดอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ค่ะมีหลายลงที่เขาแก้ปัญหาโดยการที่ไม่ได้ส่งลูกสดออกไป แต่เอามาทำเป็นแช่แข็งอะแกะเนื้อขายอะค่ะแกะเนื้อแล้วเอามาแช่แข็งเพื่อทำการส่งออกอีกทีนึงถามว่าเอ่อแช่แข็งแล้วมันจะอันตรายไหมมันไม่อันตรายเพราะเราไม่ได้มีหนอนติดไป แต่มันประเด็นมันอยู่ที่เอาทุเรียนของภาคใต้ไปแกะเนื้อที่จังหวัดจันทบุรีอะไรเงี้ยภาคตะวันออกอะซึ่งมันจะมีผลทำให้คนกลัวเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะแล้วทุเรียนหนอนที่มันมีหนอนอยู่ในทุเรียนเนี่ยเวลาแกะแล้วอะไอตัวหนอนมันจะคลานกระดึบกระดึบกระดึบเนี่ยไปยังสวนหรือเปล่าแล้วมันจะระบาดเข้าไปอยู่ในสวนของชุมพรสุราษฎร์ไหมหรือพื้นที่ไหนที่มีลงอะค่ะเพราะว่าเอาจริงๆอะเวลาหนอนเขาเติบโตขึ้นเขาก็จะกลายเป็นผีเสื้อซึ่งผีเสื้อนี่ก็จะบินบินบินไปตามแบบแต่ละสวนเลยอะทีนี้แบบโหเกิดการระบาดหนักมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะควีนโอก็เลยอยากจะมาแบบบอกทุกคนว่าเอาจริงๆอะอยากจะต้องขอความร่วมมือของทุกฝ่ายด้วยนะคะอย่างชาวสวนเองอะค่ะต่อให้ไม่ได้เป็นชาวสวนในพื้นที่ภาคใต้สามจังหวัดนะคะก็เป็นเป็นชาวสวนสุราษฎร์ชุมพรหรือนครหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะที่จังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดที่มีลงอะค่ะสิ่งที่ชาวสวนอย่างเราสามารถทำได้ก็อาจจะต้องแบบดูแลพ่นยาตามรอบตามระยะให้ดีตามกำหนดนะคะแล้วอาจจะเลี้ยงไก่เพื่อที่จะให้ไก่เนี่ยเขาแบบว่าจิกหนอนกินหนอนตามพื้นที่ที่หนอนร่วงลงมาหรือไม่ก็อาจจะต้องแบบ ติดตะเกียงหรือติดดวงไฟเพื่อล่อผีเสื้อให้มาอยู่ในบริเวณเดียวกันแล้วก็อาจจะหล่นลงไปในน้ำที่คุณเก็บไว้อะมันก็อาจจะช่วยกำจัดผีเสื้อไม่ให้ผีเสื้อไปเกาะตามทุเรียนไปเกาะตามดอกต่างๆได้ส่วนที่สองก็คือลงอะค่ะเวลาที่คุณแกะเนื้อทุเรียนแล้วเนี่ยมันก็จะมีหนอนอยู่ตามเปลือกตามเมล็ดต่างๆเนี่ยค่ะก็จำเป็นจะต้องหาวิธีกำจัดหนอนพวกนั้นด้วยอะค่ะลงที่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาก็จะมีเป็นปูนแล้วก็แกะตามห้องแข็งห้องเย็นต่างๆถ้ามีหนอนก็ให้เก็บหนอนนั่นนะคะใส่ขวดรวมๆๆไว้ค่ะแล้วก็เอาไปทำลายทิ้งอะค่ะอย่าเอาไปปล่อยหรือขังบนดินเด็ดขาดเพราะหนอนมันอาจจะเติบโตต่อได้ยังไงก็ถ้าเกิดมีลงที่ได้มาตรฐานเนี่ยค่ะเราสามารถเก็บหนอนพวกนั้นได้อย่าปล่อยให้หนอนลงดินอันสุดท้ายก็คือถ้ามีหนอนอยู่ในเมล็ดเนี่ยแล้วนำเมล็ดเหล่านั้นไปเพาะพันธุ์เพื่อปลูกขยายพันธุ์ทำเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนต่อเนี่ยค่ะอันตรายมากๆเลยเพราะว่าหนอนพวกนี้ค่ะมันสามารถไชเข้าไปอยู่ในเม็ดทุเรียนได้ถ้าเอาเม็ดทุเรียนพวกนั้นไปปลูกรับรองเลยว่าต้นนั้นของคุณเนี่ยจะตายตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่โตคนที่เอาเมล็ดไปเนี่ยค่ะก็จำเป็นจะต้องเอาเมล็ดเนี่ยค่ะจุ่มสารเคมีหรือว่าทำลายฆ่าเชื้อโรคฆ่าแมลงพวกนี้ก่อนที่จะเอาไปปลูกนะคะแล้วต้องแน่ใจด้วยนะคะว่าแหล่งที่มาของเมล็ดที่คุณเอามาเพาะเนี่ยค่ะเป็นแหล่งที่เชื่อถือได้เป็นแหล่งที่คุณไว้ใจได้ไม่อย่างนั้นปลูกเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นคนปลูกคุณอาจจะปลูกได้แต่เวลาขายไปให้เกษตรกรเอาไปปลูกต่อเขาขาดทุนแน่นอนปลูกทุเรียนทั้งทีก็อยากจะให้มันโตดีๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้ทุกคนร่วมมือกันค่ะ